And I have some question about.
มีพิธีเปิดนะครับ ต้องขอแรงทุกท่านนะครับ
ครูจากโรงเรียนเทศบาลแล้วนะคะ
And me from American from
กันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
หยิบมาจากซอกใดในหลืบลึก เลาะขอบฟ้า เริ่มต้นก้าวแรกของ การเปิดตัว ที เค Park อย่าง เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกใน ข้างท้ายคืออันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ตามนะครับ หรือคะแนน ไอ คิว แล้ว
นี้เนี่ยจะกินอร่อยอะไรอร่อยอร่อยก็มี จะอ่านหนังสือให้สนุกก็มี ถือเป็นเวทีแสดงออกที่สำคัญ แล้วก็
เปลี่ยนชีวิตด้วยการอ่านหนังสือหนังสือ Dalam setiap buku di tangan Anda.
วิชาเขต นะคะและ เขต นะคะ และขณะนี้เวทีนี้ยังคงมี